ตามตัวพี่หน่อย
ครับสวัสดีครับ ผมดาววิเศษ ส.พาราชครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ ส.พาราชครับ
อยู่ที่จังหวัด
บุรีรัมย์
อ๋ออยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างครับที่นั่น
ครับ ลุงแสงตะวันบัวขาวเล็กฟุกน้อยครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบห้าครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับผม
แล้ววันนี้เราเจอกับเข็ม
ครับ
เคยเจอกันไหมยัง
ยังครับผม
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็ดุดันครับมวยเดินครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ไปเรื่อยครับ
ก็ค่อยไปตามสไตล์เนาะอย่างเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
ไฟเดียวครับ
ไฟต์หนึ่งวันนั้นต่อยไว้ที่
ที่อตกสามครับ
อืมวันนั้นอ๋อวันนั้นเจอใครครับวันนั้น
เพชรนาครับ
เป็นไง
ชนะคะแนนครับ
เอาชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยยี่สิบเก้าครับ
แล้ววันนี้
ร้อยสามเอ็ดครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่ครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไง
ก็เหลืออยู่สองขีดครับ
เกินประมาณจุดสี่
ครับ ครับ
ก็สบายๆเนาะ
ครับผม
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าโลหกโลครับ
ห้าโลอืมเราต่อยมา รวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็เยอะเยอะอยู่ครับ
หลักร้อยถึงยัง
ถึงครับ
ได้เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย
ครับ